ปีนึงนี่ผ่านไปเร็วเนาะชอบฤดูหนาวปีไหนมากกว่ากันปีที่แล้วหรือปีนี้ ปีที่แล้วอ่ะมีการปรับปรุงหอนาฬิกา แล้วก็จะมีเยติอ่ะแปะอยู่บนหอคอย ท้องฟ้าเปลี่ยนสีเป็นออโรราได้ แต่เยติปีนี้มาตัวโคตรใหญ่ เป็นบอลลูนบินได้ทั่ว map นอกจากนี้ยังมาในรูปแบบของชุด ให้เราใส่กลมกลืนไปกับหิมะได้เลย การเดินทางของปีนี้เหรอเป็น super board บอกเลยว่าสะดวกมากๆ แต่ขณะที่ปีที่แล้วอ่ะมีรถอะไรก็ไม่รู้ แต่นั่งได้สี่คนก็น่ารักดี สไตล์พาครอบครัวไปปิกนิกยังไงอย่างนั้น แต่บอกเลยของปีนี้น่าจะฮิตกว่าเยอะเพราะคนน่ะติดบอร์ดมาก แม้กระทั่งตอนเข้าชาร์จก็ยังไม่ลงจากบอร์ดอะคิดดู แถม super board อะยังใช้คู่กับทักษะออสการ์กับทัตสึยะได้ ยังมีลานสไลด์เพิ่มความเร็ว สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้น ในขณะที่ปีที่แล้วเป็นธารน้ำแข็ง มินชอบที่มันเก็บเหรียญได้เยอะเนี่ยแหละ ส่วนการปรับปรุงในการต่อสู้ เรามีสลิงที่สามารถพันยาได้ ปิ้วตอบโต้ได้ กลับตัวระหว่างทางได้ ส่วนในปีนี้อาวุธบางชนิดจะสามารถปาหิมะออกไปได้ ไม่จำเป็นต้องโดนศัตรูแต่ให้มันกระเด็นไปโดนก็พอ บอลหิมะจะช่วยลดความเร็วการเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังมีลูกดอกน้ำแข็ง อารมณ์เหมือนมีดคุไนในอีเวนต์นารูโตะนั่นแหละ แต่มีอย่างหนึ่งที่ไม่ว่าจะปีไหนก็เหมือนกัน ฉันต้องโสดข้ามปีอีกแล้วสินะเนี่ย อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะ <laughs>